สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจง
สวัสดีครับน้องบิว
พี่เจ๋งคะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่ถนนเยาวราชคะ
วันนี้เราพาเพื่อนๆแล้วน้องบิวนะครับ มารู้จักเยาวราชในอีกมุมมองหนึ่งครับน้องบิว
เยาวราชเนี่ยนะคะเป็นศูนย์รวมประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนเหล่านั้นเนี่ยก็ได้หยั่งรากลึกความเป็นไทยลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเยาวราชเองหรือวัดมังกรกมลาวาสเป็นสัญลักษณ์สำคัญครับ แสดงถึงการหลอมรวมระหว่างคนไทยและคนจีน วัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมจีนเลยครับน้องบิว
ค่ะนอกจากนี้นะคะ ถนนเยาวราชยังได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนสายมังกรค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสค่ะ
ครับสำหรับเยาวราชนะครับก็เป็นพื้นที่นะครับที่อยู่ในความดูแลของเขตสัมพันธวงศ์นะครับ
ซึ่งเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยมีฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝ่ายพัฒนาชุมชนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อย่างไรกับชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
พัฒนาชุมชนเนี่ยเราทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องชุมชนเกี่ยวกับเรื่องสังคมที่จะเป็นด้านๆก็คือด้านเศรษฐกิจสังคมกายภาพสภาพจิตใจสภาพเศรษฐกิจนี้เราก็ไม่ต้องพัฒนามากมายเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ประชาชนมีสถานภาพที่ค่อนข้างจะ อยู่ตัวนะคะในส่วนที่เราจะช่วยก็คือช่วยในด้านกายภาพก็คือการนันทนาการการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุเพราะว่าพื้นที่เขตเรามีประชากรเนี่ยเกือบ 30% เป็นผู้สูงอายุและคนรุ่นใหม่นี่ก็จะไปอยู่พื้นที่อื่นจากพื้นที่นอกๆชานเมือง เขตเรานี่ก็มีศาลเจ้าที่มากที่สุดในเขตต่างๆมีประมาณ 33 แห่งศาลเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อารยธรรมพื้นเพจีนเนี่ยจะยังอยู่แล้วก็วัฒนธรรมคนแก่ๆก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ พัฒนาชุมชนบทบาทของส่วนราชการเนี่ยจะเป็นองค์กรหลักที่จะช่วยนำทางให้คนรุ่นเก่าเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยมายึดประเพณีที่ปู่ย่าตายายทำแล้วซึ่งนี้แล้วก็ดูจากการจัดตรุษจีนเจเนี่ยคนจีนเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะกินเจและมากกว่า จำนวนมากซึ่งเราดูจากการที่เราจัด เทศกาลเจ10 วันที่เยาวราชเนี่ยนะคะเราจากการสำรวจเรามีวัยรุ่นนักศึกษาเนี่ยจำนวนมากมากที่มารับประทานอาหารเจเรื่องตรุษจีนอีกประเพณีตรุษจีนการไหว้เจ้าก็ยังคงไว้ซึ่งเราก็เป็นหน่วยงานที่เราก็จัดกิจกรรมตรุษจีน
เป็นที่น่าดีใจมากๆเลยนะคะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมดั้งเดิมค่ะที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่ามีความเจริญเข้ามาแต่ก็เปลี่ยนแปลงได้แค่วัตถุแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขาได้ค่ะ
ครับเยาวราชประกอบไปด้วยชุมชนย่อยๆหลายชุมชนเลยนะครับน้องบิวซึ่งมีชุมชนเก่าแก่ที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมกันใช่ไหมครับน้องบิว
ใช่ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากปราชญ์ชุมชนที่หาตัวจับได้ยากมากๆเลยค่ะตอนนี้พี่สาเราอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวไปพบกับพี่สาเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณเจ๋งกับบิวมากค่ะ ตอนนี้สาอยู่ที่ศาลเจ้าเฮ่าหงยุงค่ะ หรือศาลเจ้าโรงเปลือกค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์เจริญตันมหาพรานนะคะ ปราชญ์แห่งชุมชนเยาวราชค่ะ จะมาเล่าประวัติแล้วก็ความเป็นมานะคะ รวมถึงความหมายของคำว่าปราชญ์ของชุมชนว่าเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เจริญตันมหาพรานค่ะ ก่อนอื่นสารบกวนอาจารย์ช่วยเล่าประวัติของอาจารย์ แล้วก็ความหมายของปราชญ์ของชุมชนให้สาฟังนิดนึงค่ะ
เดิมทีเนี่ยผมก็เป็นคนเยาวราชเกิดเยาวราชเนี่ยของก่อนหน้านั้นก็พยายามสนใจต้นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเยอะจนกระทั่งจะเจอครูบาอาจารย์ที่เชียงใหม่ท่านหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าคุณทำงานท้องที่ของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องเสียค่ารถ สองบุคลากรก็อยู่แถวแถวบ้านคุณนั่นเองเลยทำให้ผมต้องเรียกว่าพยายามศึกษา
ค่ะ
เรื่อยๆพอเรายิ่งศึกษาเยอะค้นคว้าเยอะ มันก็ยิ่งรู้เยอะจนกระทั่งคนก็ให้เกียรติยกย่องผมเป็น
ปรา
ปราชญ์แห่งชุมชนถ้าเราเปิดพงศาวดาร สักเล่มหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
พารากราฟที่สองจะกล่าวถึงเลยว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงสร้างพระราชวังอยู่ที่สนามหลวง
ค่ะ
แต่ว่าที่เดิมแถวนั้นเนี่ยคนจีนอยู่กันเยอะ
ค่ะ
ก็เลยให้คนจีนเนี่ยอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ตั้งแต่คลองวัดสำเพ็งถึงคลองวัดสำปื้อก็บริเวณนี้คนจีนจะอยู่กันเยอะแล้วแรกๆก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าในสมัยสร้างกรุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไทยเนี่ยถูกพม่าจับไปเยอะ พอมีคนจีนเข้ามาอยู่ก็รัชกาลที่หนึ่งท่านก็ยินดีอ่ะเพราะว่าจะได้มีประชาชนมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยทำให้แถวเยาวราชแถวตลาดน้อยเนี่ยคนจะเยอะเพราะว่าถิ่นนี้ถือว่าเป็นถิ่นเก่าแก่มีทั้งวัดกะละวา
ค่ะ
มีทั้งกรมเจ้าท่า
ค่ะ
มีทั้งท่าเรือโปเสงอยู่ที่นี่หมดเลยเริ่มแรกเดิมทีอย่าลืมว่าคนจีนเนี่ย
แปลว่า
มาเรือสำเภา สำเภาเนี่ยมาทีไรมันก็ต้องมีการสึกกร่อนมีการซ่อมแซมกันเยอะทำให้ชุมชนแถบนี้มีอาชีพในการ สร้างกระถางไม้นะกระถางไม้นี่ถ้าเป็นธรรมเนียมจีน สมัยก่อนถ้าลูกสาวจะแต่งงานต้องมีกระถางอยู่4ใบคือหนึ่งในกระถางใบใหญ่สำหรับอาบน้ำสองกระถางใบเล็กสำหรับล้างหน้าสามกระถางสำหรับตักข้าวกิน สี่กระถางสำหรับล้างถ้วยล้างชามแล้วก็มาในยุคหลังต่อมาที่ฝรั่งเริ่มเข้าก็จากเรือไม้มาไปเป็นเรือเหล็ก
ค่ะ อืม
ซึ่งเรือเหล็กสมัยก่อนคนไม่เชื่อ ว่าเหล็กมันจะลอยน้ำได้
ค่ะ ค่ะ
พอเรือมานี่โอคนก็เริ่มเชื่อกันแล้วเริ่มเชื่อปรากฏว่าไม้นี่เริ่ม ลดน้อยถอยลงนะฮะอาชีพใหม่ที่เข้ามาคืออาชีพค้าเหล็กตีเหล็กขายเหล็ก
อือฮึ
คือที่เรารู้จักกันในเซียงกงปัจจุบัน คนรุ่นเก่าส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกชาวฮกเกี้ยนเพราะว่าชาวฮกเกี้ยนเนี่ยในจีน5ภาษาเนี่ยหรือว่าฮกเกี้ยนเนี่ยเป็นชาติแรกที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพอดแล้วก็มีฝีมือมาแต่ตัวแล้วฝีมือมาก็มาช่วยสร้างพระราชวังมาช่วยสร้างศาลเจ้าอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นศาลเจ้าโรงเกือบซึ่งเป็นของชาวจีนแคะ
ค่ะ
นะนอกนั้นก็ยังมีของชาวจีนแต้จิ๋วชาวจีนไหหลำชาวจีนกวางตุ้งก็แบ่งไปเรื่อยๆนะ
ค่ะเข้ามาของรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
รถไฟฟ้าแหมในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ พูดถึงเท่าไหร่
ค่ะคิดว่ารถไฟฟ้าเข้ามานี่จะส่งผลกระทบอะไรกับคนเยาวราชหรือว่าคนท้องที่แถวนี้ไหมคะ
กระทบมันไม่กระทบหรอกแต่มีแต่ความเจริญขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ป่ะ
แล้วคิดว่าเรามีความเป็นตัวตนของเยาวราชยังไงคะ
ตัวตนยังไงก็รัก ถิ่นนี้เจ้าถิ่นอยู่แล้ว
คิดว่ารถไฟฟ้ามีประโยชน์ไหมคะกับคนในเยาวราช
ก็ เฉยๆมันมีประโยชน์อะไรอะ รถไฟฟ้าก็เดินทางสะดวกอย่างเดียว
อนาคตเยาวราชจะเป็นยังไงคะ
ก็ดีขึ้น
ดียังไงอ่ะ
เวลานี้ก็ดีแต่ว่า มันมีรถไฟฟ้าคนมันเยอะมันก็ดีขึ้นเดินทางสะดวก
รถไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อคนในชุมชนนี้ไหมคะคิดว่า
รถไฟฟ้าเหรอถ้าพูดถึงอนาคตมันก็มีประโยชน์อะแต่คือตอนนี้ก็ ลำบากหน่อยแค่นี้
คือคิดว่าตอนนี้ลำบากเพราะว่าก่อสร้างอยู่มา50
ใช่
ปีแล้วจากปีที่1ที่อยู่กับณตอนนี้ค่ะมันเปลี่ยนแปลงยังไงคะเยาวราชของเรา
จ้ะ โอ้เปลี่ยนไปเยอะมันก็เปลี่ยนแปลงมันก็ตาม สถานการณ์อย่างนั้นนะคือเราต้องตามเขาตามยุคเขาเวลาเปลี่ยนแปลง
ในโลกปัจจุบันเนี่ย มันห่วงแต่เรื่องการทำหากินเรื่องปากท้องเนี่ยนะเรื่องประเพณีมันเคร่งครัดน้อยลงอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีจีนรุ่นใหม่ก็ยังทำอยู่นะแต่ว่าน้อยลงถ้าเทียบสมัยก่อนหรือว่ามีประเพณีบางอย่างซึ่งสมัยก่อนเราเคยเห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่เห็นมันก็เยอะสมัยที่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ย เราจะเห็นคุณยายคุณย่านะ
ค่ะ
ใส่เสื้อเรียกว่าอะไรนะ เสื้อกางเกง คล้ายๆกางเกงแพรเนี่ยเดี๋ยวผมนึกชื่อไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถือตะกร้าซึ่งสานด้วยหวายและเขียนแล้วก็ไปไหว้เจ้าตามศาลเจ้าต่างๆแล้วก็พาเด็กไปนะฮะพอเด็กไปเนี่ยเรื่องการไหว้เจ้าก็ไม่เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
โลเป็นทายหรือว่าเด็กไม่ค่อยรู้เรื่อง
อือฮึ
ก็มาชมศาลเจ้าเขาจะมีบ่อเสือบ่อมังกร
อ๋อค่ะ
นะฮะ ตามตำราฮวงจุ้ยและบ่อเสือบ่อมังกรพวกนี้จะเลี้ยงปลาไว้
ค่ะ
แล้วก็ดูปลาจับปลาในนั้นเพลินกว่าเราจะ
ค่ะ
รู้สึกเบื่อขึ้นมา
อือฮึ
คุณยายคุณย่าเขาก็ไหว้เสร็จแล้วก็พาเรากลับ เอาง่ายๆ
ค่ะ
ให้มาเที่ยวมากๆนะเที่ยวอย่างเที่ยวเปล่าเที่ยวเพื่อความสนุกเที่ยวแล้วมาดูประเพณีอะไรในตามศาลเจ้าเอาตามอย่างตามศาลเจ้าเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆนะฮะ ตอนเวลาเราไปกราบไหว้องค์พระประธานเนี่ย ไอ้ตรงพื้นเนี่ยมันจะไม่เรียบ
ค่ะ
นะฮะไม่เรียบจะมีขั้นบันไดถ้าเป็นคนไทยถือว่าตรงนั้นคือสาโลดาน
ครับตลอดเส้นทางนะครับเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนดั้งเดิมของเยาวราชนะครับว่ามีความน่าสนใจมีความสำคัญแน่นแฟ้นกันยังไงนะครับ
นอกจากนี้นะคะวันนี้เราก็จะได้ไปชมบรรยากาศและก็สีสันของความเป็นเยาวราชกันด้วยค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะได้เยี่ยมชมทั้งชุมชนแล้วก็ยังได้เห็นบรรยากาศแปลกๆใหม่ๆของเยาวราชด้วยล่ะค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็จะขอลาทุกท่านนะครับไปด้วยภาพบรรยากาศของเยาวราชนะครับที่มีสีสันสดใสนะครับเป็นที่คุ้นตาของทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ